เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย ช่วงนี้แอดมินจะเสิร์ฟข่าวเกี่ยวกับไทยลีกเยอะหน่อยนะครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับผมนครปฐมเฮหนึ่งต่อศูนย์ ขอนแก่นชนะอ่างทองสามต่อหนึ่ง ขึ้นเป็นจ่าฝูงเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดบุกเอาชนะเกษมบัณฑิตหนึ่งต่อศูนย์ ด้านขอนแก่นยูไนเต็ดยิงอ่างทอง เอฟ ซี ไปสามต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีกสาม ประจำวันที่ สาม มีนาคม โดยการแข่งขันไทยลีกสาม กลับมาหวดกันอีกครั้งหลังสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพักการแข่งขันหลีกทางให้กับฟุตบอลถ้วยรายการลีกครับโดยวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนั้นยังมีการแข่งขันครบทั้งโซนบนและโซนล่างรวม เจ็ด คู่มีผลการแข่งขันทั้งหมดดังนี้โซนบนสีหมอก เอฟ ซี เสมอฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง อยุธยา เอฟ ซี แพ้สระแก้ว เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง เมืองกาญยูไนเต็ดเสมอแพร่ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ อ่างทอง เอฟ ซี แพ้ขอนแก่นยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม แล้วก็โซนล่างนะฮะนครศรีธรรมราชยูไนเต็ดเสมอกับ บี ที ยู สบุญมีฤทธิ์ ศูนย์ต่อศูนย์ เกษมบัณฑิตแพ้นครปฐมยูไนเต็ด ศูนย์ต่อหนึ่ง และกระบี่ เอฟ ซี เสมอนรายูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง สุดมัน บี จี พลิกแซงเฮ สามต่อสอง ยึดฝูงที่สองคืน อุบลรัวราชนาวี สี่ต่อสอง การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสอง ในวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ช้างเผือก เจ แอล เชียงใหม่ทีมอันดับที่ สิบ ที่มี สาม แต้มจาก สาม นัด เปิดบ้านรับมือกระต่ายแก้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมอันดับที่ สี่ ที่มี เก้า แต้มเต็มจาก สาม นัด หาก บี จี บุกเก็บ สาม แต้มได้จะขึ้นเป็นจ่าฝูงทันที มี สิบสอง แต้มเท่าอาร์มี่ยูไนเต็ด แต่ประตูได้เสีย บี จี ดีกว่า ครึ่งแรก นาทีที่ แปด เฉลิมศักดิ์อัคคี ปราการหลังตัวหลัก บี จี มีปัญหาบาดเจ็บหลังโดนปะทะหนักเล่นต่อไปไม่ไหวส่งพิชิตเกโรสลงแทน นาทีที่ สิบห้า ฟรีคิกกลางสนามของ เจ แอล เชียงใหม่ แองเจโล มาชูก้าหยอดไปให้เพื่อนมงเช็ดเข้าประตูไปแล้ว แต่ลายสองยกธงก่อนว่าเป็นลูกล้ำหน้า นาทีที่ สิบแปด บาลอส ทาเดลี่ กองหน้า บี จี ชาร์จบอลเข้าประตูไปแล้ว แต่ลายหนึ่งยกธงล้ำหน้า เกมถึงนาทีที่ สิบเก้า เป็น เจ แอล เชียงใหม่ที่ได้ประตูขึ้นนำจากการยิงไกลของพงศกรศรีรอด บอลแฉลบแนวรับทีมเยือนก่อนพุ่งเสียบหน้าตาข่าย ชัดชัยบุตรพรหมไม่ทันได้เซฟ เจ แอล เชียงใหม่ขึ้นนำ บี จี ไป หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบแปด บี จี เจาะกลางสนาม โตติพาบอลเข้าไปถึงกรอบเขตโทษก่อนถูกเกี่ยวล้มลง ผู้ตัดสินเป่าให้ บี จี ได้จุดโทษทันที และเป็นบารอสเทเดลี่แปเน้นๆไม่พลาดสกอร์เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบห้า เจ แอล เชียงใหม่นำ บี จี สองต่อหนึ่ง จากจังหวะที่เอลเจโรมาชูก้าเบิ้ลเร็วให้เอเดวันโตหลุดเข้าไปซัดหนึ่งๆบอลแทรกหน้าชัดชัยบุตรพรมเข้าประตูไป เจ แอล เชียงใหม่นำไปอีก สองต่อหนึ่ง นาทีที่ เจ็ดสิบสาม บี จี เจาะทางฝั่งขวายูกิบัมบะโยนเข้าเขตโทษให้ชาตีชิมทะเลมงสวัสดิ์จะเข้าเสาสองแต่ภูมินิวัฒน์ทุยหานายดานเจ้าถิ่นปัดปัดมาเข้าทางบารอสทาเดลี่แปง่ายๆเข้าประตูไปสกอร์เสมอไป สองต่อสอง นาทีที่ แปดสิบ บี จี ถ่ายบอลออกสองฝั่งสุรชาติเติมจากฝั่งขวาโยนให้โตติเกี่ยวบอลลงทางฝั่งซ้ายแล้วไหลให้ชาววัดอัดเต็มข้อภูนิวัฒน์พุนหารับหลุดมาเข้าทางชาววัดปิ้นเข้ามาซัดเช็ดคานบนเข้าประตูไป บี จี นำไป สามต่อสอง และเป็นประตูชัยในเกมนี้ จบเกมไทยลีก สอง เจ แอล เชียงใหม่แพ้ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองต่อสาม ทำให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกลับไปเป็นจ่าฝูงมี สิบสอง แต้มเต็มจาก สี่ นัดประตูได้เสียดีกว่าอาร์มี่ยูไนเต็ด เราจะมาดูข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ราชบุรีสับเละ วี เอ อาร์ ชี้บอลไทยกำลังกลับสู่ยุคมืดอีกแล้ว จากเกมที่ราชามังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี บุกพ่ายสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดที่ สอง เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวมีจังหวะที่ วี เอ อาร์ ถูกใช้งานฝั่งละครั้ง เริ่มจากนาทีที่ สี่สิบเอ็ด สตีเวน ลองจิส หลุดเข้าไปในขอบเขตโทษแล้วแปไปที่เสาไกลทศพลลาเทสเข้ามาบล็อกได้ทัน ทว่าช็อตนั้นผู้ตัดสินขอไปดู วี เอ อาร์ ก่อนตัดสินว่าไม่เป็นจุดโทษ และหมดครึ่งแรกทั้งสองทีมก็ยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนที่นาทีที่ ห้าสิบสาม ศิวกรผู้อุดมหยุดเกมชั่วคราวหลังจากที่มีปัญหาจุดโทษจนต้องมาดู วี เอ อาร์ ปรากฏว่าฟิลิปโรเลอร์ทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษทำให้เป็นจุดโทษในเวลาต่อมาทว่าสุมัญญาปุริสายไปใช้มือเหวี่ยงเข้าหน้ายานิกโบลี่จนล้มไปก่อนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นมาจากนั้นผู้ตัดสินได้เรียกสุมัญญาปุริสายกับยานิกโบลี่เข้ามาให้ใบเหลืองและเป็นดราเกนบอสโควิชที่สังหารไปแบบไม่พลาดช่วยให้เกมนี้การท่าเรือชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยล่าสุดโรเบิร์ตโปคูเลอร์ผู้จัดการทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ออกมาเปิดใจว่าเรากำลังกลับไปสู่ยุคเมื่อ สี่ ปีที่แล้วซึ่งผู้ตัดสินสามารถกำหนดผลการแข่งขันได้และเกมนี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆมีการเรียก วี เอ อาร์ ถึง สอง ครั้งเราเองได้สิ่งนั้นและยอมรับในเรื่องไม่ได้จุดโทษแต่การได้ใบเหลืองของทีมเรามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เยอะแบบนั้น บอสโควิดสังหารโทษจาก วี เอ อาร์ การท่าเรือเปิดรังหั่นราชบุรี ที่สนามแพทสเตเดียมเป็นเกมที่ สอง ของไทยลีก สองพันสิบเก้า ในวันที่ สาม มีนาคมระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี ที่มี หนึ่ง คะแนนจากผลงานบุกไปเสมอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ พบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่เก็บไป สาม แต้มด้วยการเฝ้าบ้านชนะตราด เอฟ ซี ไป สามต่อสอง โดยเกมนี้เริ่มครึ่งแรกมานาทีที่ ห้า ปฐมชัยเสือสกุลลองยิงด้วยซ้ายส่งบอลเลียดออกหลังไป นาทีที่ ยี่สิบ ยานิกโบลี่ใช้ตัวพิงยูเซฟเอเลียสเดเลาะเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษบอลพุ่งไปเสาแรกทว่าวรวุฒิศรีสุภาคว้าบอลไว้ได้ซะงั้นเกมยังดำเนินต่อมาถึงนาทีที่ ยี่สิบสาม ปกรณ์เปรมพักลองยิงจากทางซ้ายด้วยขวาส่งบอลเลี้ยวออกหลังนิดเดียวต่อมาในนาทีที่ สามสิบสี่ ปกรณ์เปรมพักคนเดิมเปิดฟรีคิกไปฉลับกำแพงแต่ดิซูเดโอริวิล่าเคลียร์บอลออกมาไม่ขาดไปเข้าทางดราเกนบาสโควิดทั้งว่ายังเตะเหินข้ามคานออกไปอีกในนาทีที่ สามสิบหก ยานิกโบลี่พลิกยิงในกรอบเขตโทษแต่ส่งบอลข้ามคานไปเกมยังดำเนินต่อไปถึงนาทีที่ สามสิบหก เซอร์คิโอโซเรสสับไกส่งบอลฉลับปฐมชัยเสือสกุลก่อนที่บอลจะไปเข้ามือไพโรจน์เอี่ยมมากหลังจากนั้นในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด สตีเวนรองจิสหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษและแปไปที่เสาสองทศพลลาเทสเข้ามาบล็อกได้ทันทว่าช็อตนั้นผู้ตัดสินขอไปดู วี เอ อาร์ ก่อนตัดสินว่าไม่เป็นจุดโทษและหมดครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ โดยครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสาม ศิวกรภูอุดมหยุดเกมชั่วคราวหลังจากที่มีปัญหาจุดโทษจนต้องมาดู วี เอ อาร์ ปรากฏว่าฟิลิปโรเลอร์ทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษทำให้เป็นจุดโทษในเวลาต่อมาทว่าสุมัญญาปุริสายไปใช้มือเหวี่ยงเข้าหน้ายันนิกโบลี่จนล้มไปก่อนเกิดเหตุชุลมุนขึ้น จากนั้นผู้ตัดสินได้เรียกทั้งสองคนเข้ามาคุยและให้ใบเหลืองไปคนละใบและเป็นดราเก้นบอสโควิชที่สังหารไปแบบไม่พลาดทำให้เขาได้เม็ดแรกของเขาในไทยลีก สองพันสิบเก้า ช่วยให้การท่าเรือนำหนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ หกสิบเอ็ด ทีมเยือนส่งคังซูอิลไปแทนปฐมชัยเสือสกุลต่อมาคังซูอิลหม่งไปที่เสาแรกวรวุฒิศรีสุภาบินไปคว้าบอลได้ทันจากนั้นไม่มีสกอร์เกิดขึ้นจบเกมการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะนัดแรกของไทยลีก สองพันสิบเก้า ด้วยการเฉือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ เป็นการชนะราชันมังกรในแพทสเตเดียม สอง ปีติดต่อกันหลังซีซั่นที่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด ชนะ สามต่อสอง โดย Man of the Match ในครั้งนี้ก็จะเป็นทศพลลาเทส ของการท่าเรือ เอฟ ซี เซอร์เด็ดเผยเองเกมท่าเรือได้เฮมีใบสั่งหรือไม่เจเด็ดมีลาภกุนซือการท่าเรือ เอฟ ซี กล่าวหลังเกมชนะราชบุรีมิตรผลพร้อมทำสถิติเก็บชัยชนะ สอง ปีติดจากทีมราชันมังกรได้โดยเซอร์เด็ดเผยงานนี้สิงห์เจ้าท่าชนะด้วยฝีเท้าชี้ใบสั่งผู้ตัดสินนั้นน่าจะเป็นการวาทกรรมจากทีมที่เสียผลประโยชน์มากกว่าโดยจากเกมที่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผลไป หนึ่งต่อศูนย์ ทำสถิติเอาชนะทีมราชันมังกรในแพทสเตเดียม สอง ปีติดต่อกันหลังซีซั่นที่แล้วเคยทำได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด โดยเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง ทำให้มีประเด็นตามหลังมาจากนั้นซึ่งทีมเยือนตั้งคำถามหลังเกมว่าผู้ตัดสินอาจจะโดนใบสั่งมาหรือไม่โดยหลังจากเกมนี้ผู้สื่อข่าวได้ย้ำถามไปในประเด็นดังกล่าวอีกครั้งซึ่งเซอร์เด็ดได้กล่าวว่าเราสูญเสียตัวหลักอย่างดาบิดโรเซล่า โกซุนกิและรัตนะส่องแสงจันทร์ทำให้เราต้องปรับทัพพอสมควรแต่ผมมองว่าไม่มีหรอกครับคำว่าใบทรงใบสั่งของผู้ตัดสินนะถามว่าในเกมแรกที่บุกเสมอสิงห์เชียงรายทีมเราเหลือเก้าคนส่วนในนัดนั้นถูก วี เอ อาร์ ใช้ในเกมนี้เหมือนกันทว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินในมุมมองของเขาพวกเขาอาจจะบอกว่าแฮนด์บอลหรือไม่ซึ่งทีมที่เสียประโยชน์มักจะพูดแบบนั้นขึ้นมาตลอดเสด็จกล่าวทิ้งท้าย และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ